แนะนำหรือว่านะครับชี้แนะตรงนี้นะครับว่าจริงๆแล้ว มีอย่างหนึ่งที่ดีมากนะครับก็คือการที่ ซี พี เอฟ เนี่ยเขาได้มีการให้เงินนะครับของผู้ประกันตนเนี่ยได้มีโอกาสกู้เพื่อไปซื้อบ้านนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอมีบ้านเนี่ยเป็นทรัพย์สินแล้วพอจะเกษียณเนี่ยทาง ซี พี เอฟ เนี่ยก็ จะรับนะครับเขาเรียกว่า reverse mortgage ก็คือการจำนองแบบย้อนกลับก็คือสุดท้ายเนี่ยเอาบ้านไปใช่ไหมครับถ้าคุณเกษียณคุณก็เอาบ้านไปแต่คุณก็อยู่บ้านคุณนั่นแหละ แต่ไปจำยื่นจำนองคืนให้กับทางกองทุนเพื่อจะได้เงินมาเป็นรายเดือนนะครับแล้วก็ใช้ไปจนเกษียณจนตายก็ว่าได้นะครับซึ่งผมว่าการทำอย่างนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นทางที่ดีนะครับในการที่หนึ่งก็คือเพิ่ม home ownership หรือว่าการครอบครองบ้านให้กับประชาชนแล้วก็สองก็คือการทำให้มีหลักประกันในการในวัยเกษียณในสังคมผู้สูงอายุที่จะใกล้เข้ามาถึงนี้ครับ ครับท่านประธานที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพลิ้มจิตรกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่ ออกเปลี่ยนเขตแล้วลืมครับบางประกอบพรรคก้าวไกลครับก็ วันนี้ครับก็ยินดีมากครับที่ประกันสังคมได้มาเจอกันอีกครั้งครั้งก่อนเนี่ยผมได้มีโอกาสเป็นสมาชิกกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับโดยมีท่านศิริกัญญาตันสกุลเนี่ยเป็นประธานก็เคยได้พบปะทาง ประกันสังคมมาแล้วรอบหนึ่งนะครับในการที่มาชี้แจงข้อมูล วันนี้ผมก็อยากจะถามคำถามเดิมนะครับถ้าหลายท่านเคยจำได้ในห้องนั้นผมก็ถามว่าเป็นเรื่องปัญหา บ้านแตกครับ เพราะผมเนี่ยเองเนี่ยเคยทะเลาะกับคุณแม่ผมหลายครั้งแล้วครับ แม่ผมก็ยืนยันว่าให้ไปทำประกันสังคมเถอะนู่นนี่นั่นส่งเถอะจะได้มีบำนาญนะครับผมเองก็เถียงแม่ครับท่านประธานตลอดเลยว่า แม่จะไปทำไมเดี๋ยวกองทุนก็เจ๊งแล้วมั้งกว่าผมจะเกษียณเนี่ยใช่ไหมครับ ก็ได้ข่าวว่าครั้งก่อนเนี่ยได้บอกผมว่าอีกสามสิบปี นะครับกองทุนนี่ก็จะล่มสลายในอัตราที่ประชากรเพราะว่าประชาชนเราประชากรเราเกิดน้อยลง ใช่ไหมครับพีระมิดประชากรเรากลายเป็น หัวกลับแล้ว เช่นนี้นะครับผมก็เลยคำถามแรกที่ผมจะถามก็เช่นเคยครับ หลังจากที่เราได้เจอกัน สองสาม ปีก่อนเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนมาตรฐานหรือว่าตัวเลข ของประกันสังคมเนี่ย ที่เคยบอกว่าต้องเก็บเพิ่มเนี่ยก็ทราบว่ายังเก็บเท่าเดิมมีการหารายได้ จากแหล่งใหม่หรือไม่นะครับอันนี้เป็นคำถามที่หนึ่งประเด็นที่สองครับก็บังเอิญที่ระหว่างที่ผมไม่ได้เจอพวกท่านมาเนี่ยก็มีโอกาสนะครับ ได้ไปศึกษาดูงานที่ประเทศสิงคโปร์ก็ได้ไปที่หน่วยงานของประเทศสิงคโปร์เรียกว่า ซี พี เอฟ นะครับไม่ใช่เจริญโภคภัณฑ์ฟู้ดนะครับแต่ย่อมาจาก Central Provident Fund นะครับซึ่งก็มีรูปแบบลักษณะ หรือจุดประสงค์มุ่งหมายเนี่ยคล้ายๆ กับทางสำนักงานประกันสังคมเองนะครับแต่ผมก็อยากจะ แนะนำหรือว่านะครับชี้แนะตรงนี้นะครับว่าจริงๆแล้ว มีอย่างหนึ่งที่ดีมากนะครับก็คือการที่ ซี พี เอฟ เนี่ยเขาได้มีการให้เงินนะครับของผู้ประกันตนเนี่ยได้มีโอกาสกู้เพื่อไปซื้อบ้านนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอมีบ้านเนี่ยเป็นทรัพย์สินแล้วพอจะเกษียณเนี่ยทาง ซี พี เอฟ เนี่ยก็ จะรับนะครับเขาเรียกว่า reverse mortgage ก็คือการจำนองแบบย้อนกลับก็คือสุดท้ายเนี่ยเอาบ้านไปใช่ไหมครับถ้าคุณเกษียณคุณก็เอาบ้านไปแต่คุณก็อยู่บ้านคุณนั่นแหละ แต่ไปจำยื่นจำนองคืนให้กับทางกองทุนเพื่อจะได้เงินมาเป็นรายเดือนนะครับแล้วก็ใช้ไปจนเกษียณจนตายก็ว่าได้นะครับซึ่งผมว่าการทำอย่างนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นทางที่ดีนะครับในการที่หนึ่งก็คือเพิ่ม home ownership หรือว่าการครอบครองบ้านให้กับประชาชนแล้วก็สองก็คือการทำให้มีหลักประกันในการในวัยเกษียณในสังคมผู้สูงอายุที่จะใกล้เข้ามาถึงนี้ครับสุดท้ายนะครับก็ฝากแค่สองคำถามนี้นะครับแล้วก็คำ แนะนำติชมนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วให้กำลังใจครับแล้วก็หวังว่าจะได้คำตอบว่า ผมควรจะไปตอบแม่ผมยังไงนะครับว่า คือผมคิดถูกหรือแม่ผมคิดถูกกันแน่นะครับยังไงขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ